แหลมหญ้า ไปทางที่ walkway ที่มีกระจกหน่อยๆ
ตรงไหน
เหมือนข้างหน้านั่นเขาว่า มาค่ะให้พี่น้อง บ่พอเขาแหลมหญ้า เลยต้องมาค่ะ ต่อหลุดๆไปเรื่อยๆ ทะเลค่ะวันนี้ทะเล หอยอะไรอ่ะ หอยนางรมเหรอ วันนี้มาเที่ยวกันสองคนพี่น้องค่ะ วันนี้ บริยานบันไดย่านเติบค่ะ ปลายทางยังอีกไกลค่ะ วันนี้มาประสบภัยลิงค่ะ เที่ยวทะเลหน้าฝนค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยวทะเลกัน เขาประกาศอีกไหม ประกาศอีกแล้วบ่
อุทยานแห่งชาติได้จัดสิ่งของไว้ให้ท่านแล้ว ให้รบกวนนักท่องเที่ยวท่าน ปัจจุบันขยะจากการท่องเที่ยว เป็นปัญหาหลักที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในการนี้ทุกท่านสามารถเป็นส่วน ในการร่วมมือใส่ใจรักโดยการนำขยะของท่านออกไปทิ้งนอกเขตอุทยานแห่งชาติขอบคุณค่ะ
ถ้ามีขยะบ่ถ้ามีแต่ให้มันบ่เป็นขยะ แม่นแล้ว
แต่เรานี่แหละ
มีแต่เราสองคน นี่แหละที่เป็นขยะของชุมชน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมธรรมชาติ
มานั่งเลย
ทางอุทยานแห่งชาติมีรถบริการรับส่งนักท่องเที่ยวฟรี ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ใช่ใช่ เดี๋ยวสักพักนึงก็เดินตาม
โดยบริการรับส่งนักท่องเที่ยวรอบสุดท้าย เวลา 18 นาฬิกา ย้ำรถบริการรับส่งนักท่องเที่ยวรอบสุดท้าย เวลา 18 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ
แล้วมาเขาแหลมหญ้ากันค่ะ นี่
จะผ่านได้
<laughs> เลี่ยมสิ เดี๋ยวจะได้เป็นขยะไม่ได้กลับเลย ไปกันต่อค่ะ ที่กล่องปะ อุ้ย สะดุด
กล้องใครสวยไหม กล้องใคร ไม่ได้รูปจากไหน
นี่ค่ะ เรามาเที่ยวกันสองคนพี่น้อง นี่แกงสองพี่น้อง นี่
เขาสิเป็นผู้ประสบภัยเลยพี่น้องที่บ้าน
เอาสิ สองพี่น้องสิเป็นผู้ประสบภัยค่ะ
เขาควรจะกลับบ้านเขาได้แล้วนะ
เนี่ยค่ะ เราไปช่วยเพื่อนเราก่อนนะ ไปน้ำหน้า เพื่อนลิง เพื่อนลิงเรา ทะเลค่ะ ทะเลวันฝนตก วันนี้เรา เจอฝนรินไปสองรอบแล้ว แหมเนี่ย อันนี้เพื่อนเราค่ะ
เป็นจริง สกายมีบันไดลง
เขาคือได้ปีนภูเขาลง ปีนเมื่อกี้ลงยังดี เขามีฮอดบันได
ไม่มีเวลาหาให้กิน
เดินจนหอบค่ะ ช้างเออหนึ่งกับช้างเออสองมากันสองคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ ถนนอีกยาว
ด่างด่าง
ฮะ มันไม่ใช่ด่าง
ตายวะ
มันตาย มันเหี่ยว เพี้ยน เจอเพี้ยนอีกแล้ว เพื่อนลูก เพื่อน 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 ไอ้เราไปกันต่อ เพื่อนเยอะ รถไปไม่ได้ แซงไหมคะ แซงไหมคะ โอเค นั่น ครอบครัวของเรา ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวสอง เข้าไปตรงนู้นไหม ไปค่ะ ไปกันต่อ ยังอีกไกลค่ะ สางเออ คนเหนื่อยแล้วค่ะ เอา มันยังโรงพยาบาลที่นี่เพื่อนฟีเจอริ่งกันแล้ว วันนี้เป็นนักท่องเที่ยวครึ่งวันค่ะ ที่ครึ่งวันที่ผ่านมาเป็นผู้จะรถไฟฝนตก อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ เห็นไหม ตัวเล็กๆอ่ะ
กินยาแล้วนี่
เอ้า เขากินหญ้ากันทำไม ทำไมเขาต้องกินหญ้า ไปดูทะเลกันต่อค่ะ ฝั่งโน้น เดี๋ยวพาไป นี่ นี่ เพื่อนแซง เพื่อนแซง เพื่อนก็แซงเอา แซงเอา หลบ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 
นู่น
ไปยืนข้างเพื่อนไหม
ไม่
ไม่
แม่มัน
แม่มันกับลูกมัน เฮาสองคนติแม่ลูกอะ
มันยังดูไม่ดุเท่าไหร่
ลิงน่ารักอยู่ เฮ้ยคุณถ่าย
นู่นเรามาจากฝั่งนู้น เรายังจะไปต่อตรงนู้นเด้อ ปลายทางของเราอีกไกลหอบกันต่อไป วันนี้เรามาเที่ยวกันสองคนพี่น้อง
ทะเลทราย
ทะเล ทราย
ตรงนี้เล่นได้
ไปกันต่อ ถ่ายรูปกับแม่ไหม นี่ค่ะเรามาที่นี่กันเมื่อกี้
แม่มัน แม่ผีเสื้อ ไปดูไหมลิงน้อย
โอ้ นาฬิกาถึงขั้นลงแสดงว่าบรรลุเป้าหมาย ขึ้นเลี้ยวไปใส่โป๊ะที่เราจะไปไหนกัน มาจะฝั่งนู้น ถ้าร้อนแท้ ร้อนบ่ ร้อนแดดเลยนะ เรามาชมทะเลกันค่ะวันนี้ นู่นนะคะที่เราเดินมา จะเห็นคลื่นซัด สาด ตรงหาดตรงนั้นไหม แรงอ่ะ วันนี้แวะมาเที่ยวกันค่ะ เอาไป
เหนื่อย
เอาไปเอากลับได้แล้ว ทางอยู่ไกลค่ะเรามาจากเขาแหลมหญ้ากันค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสองคน ที่นู่นคือ
อะไร
แล้วนี่ที่นู่นคือไหน ฝนตกห้ามห่อนี่ได้เป็นผู้ประสบภัยกันอีกสองคนเด้อ เดี๋ยวเราขึ้นรถกลับกันแล้วค่ะ โอ้ย ทางไกลค่ะทางไกล ทางกันมาค่ะ นักท่องเที่ยวดมยาแล้ว นักท่องเที่ยวดมยาแล้วหนึ่งค่ะ ยาดมต้องเข้าแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยตลอดค่ะ ไอ้บอถ่ายรูปนะแม่บอเอากล้องมา แม่มาอยู่ นี่ค่ะเรามาที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกลับแล้ว
เราขึ้นรถกลับบ้านเรานี้
เราจะขึ้นรถกลับบ้านเราแล้ว เธอไม่ขึ้นเรือกลับบ้านเราเหรอ
ก็ไม่ได้ให้ขึ้นได้อีก
เดี๋ยวรถอีกนานไหมเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เขาทำอะไรกัน ไปจุดรอรถ นี่ค่ะเพื่อนๆที่จะกลับรถรอบนี้กัน มาเตรียมตัวจะกลับแล้ว เพื่อนๆรอกลับแล้ว นักท่องเที่ยวพร้อม นักท่องเที่ยวดมยารอแล้วค่ะ นั่งรอแล้ว เหนื่อย หอบไปแล้วหนึ่ง นู่นนะคะเดี๋ยว
รถมัน
รถมาแล้วบ่ ไปกลับเสียงรถมายัง
กำลังเข้าโค้งอยู่จะเห็นดิ
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นรถกลับ พ่อค่ารถนี่พ่อบ่ เต็มบ่
เต็มคันนี้
เต็มไปคันหน้า
เออคันนี้
เต็มไหมอะ
เต็ม
เต็ม เดี๋ยวคันหน้าก็ได้
ขึ้นข้างบนไหม ครับโอเคมานั่งรอตรงนี้ก่อนเลย
ไปเฮา
ดูเลยรอดูเลยมอเตอร์ไซค์เลย ชุดใหม่มานั่งรอต่อเลยฮะนั่งรอศาลาต่อเลย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรารอกัน เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถมาพี่เขาบอกให้รอแถวนี้ไปดูทะเลรอ นู่นเลย มีแต่คนไปว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมาขนาดนี้แล้ว
เหมือนจะเห็นแล้วมั้งคะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ที่มีโลมาอยู่ข้างนอก
อยากไปนั่นไหมมีเรือด้วยไปพายเรือกันมันเป็นสวนพฤกษศาสตร์ ไปบอ
ข้างหน้าได้คนนึงครับข้างหน้าได้คนนึงนะครับ
นี่รถพี่เขามารับคันนี้เดี๋ยวเราขึ้นรอขึ้นคันหน้า
ครับ หลังได้เลย
ขอให้เราไปนำได้ขอให้เราไปนำไหม ขอให้เราไปนำไหมสักสองคน เราจะได้ไปนำเขาไหม
เต็มเต็ม
เต็มติ
โอเคนั่งรอฮะนั่งรอศาลาก่อนเลย
ไม่ได้ไปด้วยเลย เดี๋ยวเรารอก่อน เต็มแล้ว
ปล่อยมันมาเยอะขนาด
โอ้ย
หัวเปียกเลย
สอง เดินจนเหนื่อย
หัวเปียกเลย
ไปกันต่อเราจะนั่งรอกันต่อไป
อุ้ยหอมมาก
เราจะขึ้นรถแบบนี้กลับกัน
ตัวน้อยๆเป็นตาหักเนาะน้อยๆเออ เป็นตารักจับดี
นี่เมื่อกี้เราเดินไปอยู่นี่
สามท่านมารอนี่กันฮะสามท่านมารอนี่กันเลย
พี่เขาดูแลอยู่พี่บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวหนูขอกลับก่อน หาทางกลับก่อนบ๊ายบายค่ะ